สวัสดีจ้าพี่น้อง ของของฝากจาก FC ค่ะพี่น้องนักอึ้งตึงเลยของฝากจาก FC จ้าพี่น้องมื้อนี้ยาวกับสิพาพี่น้องมาเปิดของฝากจาก FC เนาะค่ะเนาะแล้วกับสิพาพี่น้องเบิ่งผักเนาะค่ะเนาะก็มีเอ่อ FC เพิ่นบอกว่ายายไปเก็บเห็ดมาแล้วพาไปเบิ่งสวนผักแหน่ว่าปลูกหยังแหน่ <laughs> นอกจากพี่น้องยาวกะไปถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะจ้าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นคือสิมาเบิ่งบ่ทันก็บ่จักล่ะเนาะแต่ว่าก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้อยู่เนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ายายไปเก็บเห็ดมาแล้วกับพาไปเบิ่งสวนผักแหน่ว่าปลูกหยังแหน่ว่าซั่นเนาะจ้ะ <laughs> ก็สิพาเปิดกล้องแล้วก็สิไปอันเบิ่งผักกันเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะพี่น้องกล่องกล่องของของฝากมีอะไรมั่งเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันจ้ะกระเป๋าเป้บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องอิหยังอันนี้เอากล้องลงไปสักก่อนเนาะจ้ะเนาะยาวบ่มีขาตั้งกล้องจ้ะพี่น้องได้มาสองกล่องจ้ะพี่น้องกล่องได้มาสองกล่อง <coughs> อันนี้เป็นอะไรเอ่ยกระปุกกระปุกเนี่ยปุกไอศครีมหอมพี่น้องน้ำพริกลงเรือจ้ะพี่น้องเป็นน้ำพริกลงเรือจ้ะพี่น้องเนี่ยน้ำพริกลงเรือได้มาสองถุงค่ะน้ำพริกลงเรือจ้ะพี่น้องเนี่ยน้ำพริกลงเรือเนาะจ้ะเนาะกลับไปแช่ซองฟิตไว้ <laughs> ย่ำกินกะเอามากินเตี้ยเล็กเตี้ยน้อยเนาะค่ะได้กินโดนปาดกระเป๋าเป้สวยมากได้ทั้งกระเป๋าเป้พร้อมจ้ะพี่น้องก็ได้ทั้งอันแถมมาสมาพร้อมอันนี้อันยังนี่ข้าวโพดได้ข้าวโพดจ้ะพี่น้องข้าวโพดจ้าข้าวโพดข้าวโพด หมากอีหยังเกาะอันนี้ หมากอีหยังเกาะพี่น้องนะเจ้าก็ลืมชื่อและล่ะหมากอีหยังบุเอ้ยแล้วบอกคือหมากอีหยังบุนี่จ้ะ พริกเกลือจ้ะพี่น้อง จิ้มพริกเกลือน้ำพริกปลาร้าที่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะอุ้ยได้หลายอย่างได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง อ้าว มะนาวก็มี <laughs> ย่านน้องบ่ได้กินบักนาวบ้านเฮาเนาะ <laughs> ไอ้แล้วก็ซื้อบักนาวมาให้จ้ะ อีหยังนี่ อีหยังนี่ไม่ถึง โอ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าร้อนสวยๆเลยจ้าเสื้อผ้า เสื้อผ้ากางเกง โอ้ยพอดีเลยน้องหาซื้อกางเกงบ่ทันใดอยู่ อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ได้อีหยังหลายๆอย่างเนาะนี่ โอ้ยคิดฮอดลูกสะใภ้เด้เสื้อผ้างามๆนี่ โอ้ย หอมมาเลยนะคะใส่น้ำหอมมาด้วยนะคะหอมมากค่ะ เสื้อผ้าสวยค่ะพี่เก๋สวยมากๆเสื้อผ้าสวยๆอุ้ย สวยๆ หลายโตหลายโต ถูกใจค่ะได้เสื้อผ้าถูกใจมากเลยค่ะเสื้อผ้าอันนี้บ่กล้าใส่เข้าป่าบ่จ้ะนี่ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่เก๋ ขอบคุณอย่างแน่ในนี่มีอะไรมั่ง ได้ทั้งกระเป๋าจ้ะพี่น้องมีอีหยังแน่ๆนี่นี่ <laughs> ยังอีกกองหนึ่งจ้ะพี่น้องยังอีกกองหนึ่ง กองหนึ่ง อหย่างน้อน อันนี้เป็นกองของผู้ใดนี่ อุ้ย อันนี้เป็นของกล่องของน้องกิฟซี่ค่ะอันนี้เป็นน้อง เป็นกล่องของน้องกิฟซี่อุ้ยขอบคุณมากค่ะน้องกิฟซี่เยาก็นึกว่ามันเป็นเอ่อ เป็นของพี่เก๋คนเดียว อันนี้กล่องของน้องกิฟซี่นั่งสาวซาจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เปิดช่อง YouTube คือกันจ้ะ เห็นแต่เพิ่นขอที่อยู่มาหมู่บ้านนี่นะ กล่องของน้องกิฟซี่จ้ะอันนี้น่ะ อันนี้เป็นกล่องของน้องกิฟซี่บ่แม่นของพี่เก๋ อันของพี่เก๋ชุดแรกเนาะ อันนี้เป็นกล่องของน้องกิฟซี่โอ้ยน้องหลาเอ้ยมะเขือคืน อ้าพี่น้อง เห็นแต่น้องกิฟซี่บอกว่าเอ้ยข่อยส่งแน่มะเขือคืนมาให้เจ้ามึงค่ะพี่น้องส่งน้องส่งแน่มะเขือคืนอีหยังดัดนี่ อีหยังนี่ อ่อนโยนสารสกัดจากหน้า ยาลีแพร มันหยังเนาะบาดนี้อันนี้มันหยังน้องกิฟซี่อันนี้ ทำความสะอาดบริเวณจุดอ๋อโอเคอุ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะน้องน้องกิฟซี่ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> หอดในบักบกพี่น้องบักบกก็มีกินมาที่นี่ป้าดบักบก ฮะพี่น้องได้กระด้ง กระด้งน้อยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ถ้าคุ้มอันแนวกินจ้ะพี่น้อง กระด้ง กระด้งน้อยไปตาฮักเนาะไปตาแพงเนาะเฮ็ดตั้งใดคือเฮ็ดไปตาแพงคักจ้ะ <laughs> นะคะพี่น้องกระด้งค่ะพี่น้อง โอ้ขอบคุณหลายๆได้จ้ะขอบคุณทั้งพี่เก๋ขอบคุณน้องกิฟซี่เนาะค่ะขอบคุณหลายหลายหลายขอบคุณจากใจจริงๆเนาะอันเฮ็ดกันยังทันได้ส่งไปให้หมู่กินดอกจ้ะ <laughs> แต่หมู่ส่งของมาให้เย้ากะ อันถ้าโอกาสและเวลาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก็ต้องเป็นเฮ็ดแบบที่ว่าต้องเป็นเฮ็ดแช่แข็งเนาะหันส่งของไปทางไกลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่าพี่เก๋นี่ก็เราอยากได้เฮ็ดเฮ็ดสดเนาะก็ เลยถ่าให้เรามาเนาะเก็บเฮ็ดสดไปเนาะ อัน ส่วนน้องกิฟซี่หล่าเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อหล่าเอ้ยขอบคุณหลายๆมื้อนี้ได้รับได้ ได้โศกสองต่อเนาะค่ะเย้าได้โศกสองต่อมีเอื้อยก็ส่งเสื้อผ้าส่งแนวกินมาให้เนาะหมักผลไม้รากไม้หมักนาว อัน ข้าวโพดเนาะค่ะข้าวโพดเอื้อยแล้วซื้อมาหลายบัดที่นี่มันถูกขนาดค่ะเอื้อยเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิต้มให้คุณสากินเที่ยงก่อนนี่ ต้มให้คุณสาก่อนยังค่อยสิเข้าโคกเนาะจ้ะพี่น้อง เช้านี้ยังมาได้เข้าโคกเด้อค่ะคลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปของหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเย้ากะ <laughs> ต้องขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องเนาะก็มีอัน FC เพิ่นก็บอกว่ายายว่าซั่นเนาะค่ะเนาะไปเก็บเห็ดมาแล้วก็มาถ่ายสวนให้เบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะว่าว่าปลูกอีหยังแหน่ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะก็เย้าก็เฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะจ้ะเมื่อวานก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็อาจสิบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดอีกสักก่อนบัดค่าเพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้าอ่ะพี่น้องเย้าก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปหมักบกก็ได้จ้ะพี่น้องเอ้ยหมักบกเย้าบ่ได้กินหลายปีเออ สองสาม ปีละพี่น้องได้กินฮอดหมักบกจ้ะ <laughs> จ้ะขอบคุณหลายๆอีกเทียนึงค่ะขอบคุณทั้งพี่เก๋ขอบคุณทั้งน้องกิฟซี่เนาะค่ะเย้าคิดว่าพี่เก๋แล้วส่งอีหยังมาแต่ว่าสองกองเนาะเย้าเราก็บอกแต่ว่าเน้นอัดยัดเนาะ เย้าก็ลืมเบิ่งซื้อพร้อมพุ่นเด้ค่ะโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ คลิปสองต่อเนาะค่ะ ได้โศกสองต่อเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจากใจจริงเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องเย้ากับสิพาพี่น้องไปอัน เบิ่งสวนผักจ้ะพี่น้องตามคำขอของ FC นำเถอะเนาะค่ะเฮ็ดคลิปมือเดียวกันมันได้หลายๆอย่างโหลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้ามาเบิ่งสวนน้ำกันจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องก่อนอื่นกะเย้าก็สิพามาเบิ่งบ้านปลูกผักซะก่อนเนาะค่ะเนาะเป็นบ้านปลูกผักกะได้เนาะค่ะจังใดก็โซ่หมักอื้อหน่วยแรกเนาะค่ะหมักอื้อ <laughs> หมักอื้อซะก่อนค่ะ <laughs> แล้วก็ นี่ค่ะพี่น้องบักอื้อเนาะ หมักอื้อเครือนี่ อ่าต้นนี่เป็นซีลูกจ้ะพี่น้อง เป็นซีลูก หมักพริกกับพ่วมติดดอกจ้ะพี่น้องหมักพริกเนาะจ้ะเนาะ อันหมักพริกเนาะค่ะหมักหมักพริกบางบ้านเนาะค่ะเนาะ อาจสิปลูกหมักพริกเป็นดอกแล้วแต่ว่าบ่ติดหน่วยเนาะค่ะเนาะ ก็มีวิธีเฮ็ดหลายๆวิธีเนาะค่ะเอาไม้จิ้มฟันหรือว่าเอาไม้คัดตำบัดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาดอกเพิ่นเอาไปจิ้มเกสรตัวนั้นตัวสรตัวนี้มาจิ้มกันจิ้ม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 เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเฮาบ่จิ้มกะเฮาสามารถเขย่าต้นจังซี่ก็ได้เนาะค่ะ เขย่าต้นเขย่าต้น ให้เกสรมันปลิวกระจายไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เกสรของมันเนี่ยก็สิไปเข้าไปอยู่ในดอก ดอกมักพริกเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ อยู่ในบ้านนี่บ่ได้ บ่ได้เด็ดยอดจ้ะพี่น้องเยาบ่ได้บ่ทันได้เด็ดยอดเยาว่าสิเด็ดยอด เด็ดให้มันปงหลายๆผู้ลางคนก็บ่นิยมเด็ดยอดเนาะ เยาก็สิเด็ดยอดให้มัน แตกหลายๆค่ะ นี่จ้ะ เนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้เยาเด็ดยอดกำลังสิปงยอดขึ้นมาเนาะจ้ะ จ้าผักมีผักที่ปลูกกันเนาะค่ะเนาะตามที่ FC เพิ่นบอกว่าอ่าไทย สวนผักให้เบิ่งแน่เนาะค่ะว่าปลูกอิหยังแน่เนาะค่ะเนาะยายว่าซั่น ไปเก็บเห็ดมาแล้วไทย สวนให้เบิ่งแน่ว่าปลูกอิหยังแน่ว่าซั่นเนาะจ้ะยาก็ปลูกหมักแตงไทยเนาะค่ะปลูกหมักถั่วฝักยาว นี่คือถั่วฝักยาวจ้ะจักสิได้กินหน่วยบ่ได้กินหน่วยก็บ่รู้จ้ะเพราะว่า มันหกเนาะค่ะเนาะเพราะช่วงนั้นอากาศ อากาศหนาวมันมาอีกรอบนึงจ้ะพี่น้อง คือหิมะมันตกมาอีกรอบนึงเนาะประเทศประเทศอัน อันเยอรมันเนาะปลูก ปลูกหมักพริกไว้ข้างนอกก็คือตายเบิดเนาะค่ะเขาอันต้นข้าวโพดข้าวเหนียวก็ยังอยู่ต้นเดียวก็เพราะว่ามันเกิดแล้วบัดทีนี้หิมะตกมาใส่และตายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหมักแตงไทยค่ะพี่น้อง แตงไทยเป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะเนาะบักแตงไทยเนาะจ้ะเนาะ บักแตงกวาเนาะ แตงกวากำลังติดลูกเนาะจ้ะ มะเขือเครือเนาะค่ะพี่น้องมะเขือเครือ เห็นน้ำบ่จ้ะ มะเขือเครืออยู่ในบ้านปลูกผักคือเพิ่นบ่ได้เป็นล่าจ้ะพี่น้อง ก็จะได้กินอยู่ในบ้านปลูกผัก น้ำขิงหัวก็ได้กินแน่หมู่บ้านนี่แม่ยามาหาค่ะพี่น้องได้เด็ดให้แม่ยาไป เด็ดให้แม่ยาไปถุงบักใหญ่หมู่บ้านนี่เนาะ กะเรื่องน้ำกลนอีกแล้วจ้ะได้กินอีกแล้วเนาะ เรื่องน้ำกลนอีกแล้ว <coughs> ทางยาวนี่กะสิปลูกของยากในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าโตทากมันหลาย โตทากหลายค่ะพี่น้อง อันนี้กะแตงไทยจ้ะพี่น้อง อันนี้กะบักอื้อจ้ะพี่น้องบักอื้อ ถอนถิ่มไปแล้วละจ้ะแต่ว่า มันยังต้นหน่อยมัน มันนี่มันเลยเกิดมาอีกจ้ะแล้วเออก็ปล่อยมันโหลดเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยมัน นี่ก็มักถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้องสิได้กินบ่ได้กินก็ตั้งคอยถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะถั่วฝักยาวบ่ได้กินก็เฮ็ดจังไดเนาะ อืม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมักแตง แตง แตงอันแตงสร้างจ้ะพี่น้องมักแตงสร้างมักแตงหน่วยมักแตงกวาหน่วยใหญ่ๆยาวๆนั่นจ้ะ นี่ก็เป็นหมากละจ้ะพี่น้อง เป็นหมากละจ้ะ ได้ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวจ้ะพี่น้อง สิเอาแนวมัน สิเอาแนวมันจ้ะพี่น้อง ผักหอมป้อมก็เป็นหมากหลายแล้วจ้ะพี่น้องคือจักจักว่าอยู่ไสแน่แล้วจ้ะพี่น้องผักหอมป้อมก็ได้ อืมเพราะว่ามันหกเนาะค่ะเนาะ หกด้วยของกินกับซามมันเนาะค่ะสิได้หมากบ่เนาะมะขามมากันผักหอมป้อม เนาะสิได้เอาไปหว่านใหม่จ้ะพี่น้องเนี่ย เริ่มเริ่มแห้งแล้วก็มีสิได้เก็บเอาเทละเม็ดละจ้ะเพราะว่าหดน้ำซุมื้อมันเลยบ่แห้งจักเทื่อ เนาะจ้ะ <coughs> จ้ะพี่น้องผักในกระถาง ทั้งพุ่นก็มีผักในกระถางเดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งนะต้นพริกต้นหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นต้นพับพิก้าจ้ะพี่น้อง ต้นพับพิก้าผักแพรว ต้นหมักพริกยังไม่ทันเอาออกจาก ต้นมะกรูดถึงบ่เอาออกก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่าสิเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่กว่าเก่าเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมักพริกคือกันจ้ะพี่น้องหมักพริก นี่ก็ปลูกหมักพริกไว้จ้ะหมักพริกค่ะติดหมากแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะติดหมากแล้ว มะเขือจ้ะพี่น้อง มะเขือ มะเขือก็เป็นหมากละจ้ะ เนาะค่ะเนาะหมักพริกจ้ะพี่น้องหมักพริกก็เป็น ดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะอ่าตัวถากก็มากินใบแน่ เนาะค่ะเย่าก็มาซอยเด็ดใบออกแน่ให้เพิ่นต้นสูงเนาะจ้ะ กะหมักพริกคือเก่าละจ้ะ ต้นผักกระถินค่ะพี่น้อง ต้นผักกระถินต้นผักอีตู้ต้นมะขามปลูกไว้เบิดจ้ะ ถั่วลันเต่านี่คือสิบ่ได้กินดอกจ้ะ ได้กินกับบ่พออิ่มย้อนอ่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวมันแก้วบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง เป็นหัวมันแก้วบ้านเฮาเนาะจ้ะ อันอิหยังก็คนไทยเอิ้นหัวมันเทศบ่ นี่ก็เป็น หมาก หมาก หมากแตงโมจ้ะพี่น้องหมากแตงโมแตงโมพร้อมสิติดหมากเนาะ ข้าวโพดจ้ะพี่น้องข้าวโพด ข้าวโพดงามจ้ะ ข้าวโพดพ่วงงามเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ มะเขือเครือปลูกน้ำริมรั้วจ้ะพี่น้อง น้ำริมรั้วไปอันใดกินอันใดบ่ได้กินกะซามัน ว่าแต่ได้ปลูกก็เอาอัน ต้นมะเขือเครือจากบ้านปลูกผักหั่นล่ะจ้ะที่เย้ากินตำตำบักหุ่งแล้วเย้ากะ เอาไป เทจวกลงหั่นเนาะค่ะเพิ่นกระปงขึ้นมาอันนี้ก็ต้นมะเขือ แล้วก็ต้นกระถินแล้วก็ต้นตะไคร้จ้ะพี่น้อง ต้นตะไคร้ จ้ะมาเบิ่งทางพี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือคือกันจ้ะพี่น้อง มะเขือปลูกปนปนกันไปจ้ะ มะเขือเครือมองนี้เนาะค่ะเนาะ มะเขือเครือมองนี้กะ เป็นล่าค่ะพี่น้องฝนตกใส่หลายๆวังหันฝนตกใส่แล้วก็แดด เขือเครือกระดกดกได้ค่ะเสียดายเนาะ ดกพุ่นนะคะ ดกคักมะเขือเครือ หน่วยสีส้มๆเห็นไหมจ้ะ สีสีส้ม อันนี้ก็เป็นมะเขือเครือดำ พับพิก้า มักพริกค่ะ ต้นน้อยๆก็เป็นหมากค่ะมันเคี้ยว <laughs> มันเคี้ยวจ้ะพี่น้อง ต้นหมากพริกต้นน้อยๆก็เป็นหมากจ้ะ พุ่นก็เป็นหมากพริกต้นหอมสารพัดจ้ะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้ะที่มันเหลือ เหลือจากหิมะตกใส่วังหัน เนาะ เพิ่นก็เริ่มใหญ่กระทมแล้ว หากเพิ่นกระพ่นขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ อ่ะมักอื้อจ้ะพี่น้องมักอื้อไล่เนื้อดีเนาะ มักอื้อไล่เนื้อดี มักอื้ออันนี้อันนี้คิดว่ามันเป็นมักอื้อเนาะค่ะหน่วยบักใหญ่ หน่วยใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องมักอื้อหน่วยใหญ่แล้วเนาะจ้ะ มักทั่วดินค่ะพี่น้อง ทั่วดินทั่วดินมื้อเช้ามาเฮ็ดอันนี้จะเฮ็ดข้าง เฮ็ดข้างมักอื้อ นั่น เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ก่อปรับโลดจ้ะนี่เห็นบ่นี่ เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ก่อปรับโลดเนาะเพิ่นก่อเลยเนาะ <laughs> ยังสิเฮ็ดลงไปพุ่นอีกนะไปกล นั่น มิมมันมาตอมดอกบักอื้อ บ่ต้องผสมพันธุ์ยากค่ะมิมตอมล่ะ นี่จ้ะพี่น้องมักอื้อก็ได้หน่วยมัน เป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะอย่าบ่พลาดลงไปดอกทั้งนั้นเนาะ หน่วยหลายอยู่ ติดประมาณเจ็ดแปดหน่วยแล้วจ้ะ เออ ต้นแอปเปิลจ้ะพี่น้อง ต้นแอปเปิลเป็นหยังมาอยู่ เอ่อนั่นแล้วเป็นหยังคือบ่มีต้นไม้ใหญ่บ่มีต้นแอปเปิลใหญ่บ่มีต้นไม้ใหญ่เลยเนาะจ้ะเนาะ เยาก็สิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้อง เยามาอยู่เนี่ย คุณสาเราปลูกไว้แต่หญ้า เพราะหยังคือเรา ถึงได้ปลูกไว้แต่หญ้าเพราะว่าบ้านหลังนี้สร้างเพิ่งเสร็จวังห้าปีที่แล้ว อันนั้นก็สิเป็นหัวมันฝรั่งเด้อค่ะเด้ออันเขียวๆ ทั้งพุ่น สร้างแล้วแล้วเราก็แค่เอาดินถมซื่อๆที่เย้ามาน่ะมันมีแค่ดินถมซื่อๆ ที่เย้ามาเที่ยวสามเดือนน่ะเนาะ ดินถมซื่อๆนี่จ้ะพี่น้องนี่ก็ต้นมักเดือ ต้นผักชีลาวบ่กล้ากิน นี่ก็ต้นมักพริกค่ะพี่น้องต้นมักพริก แล้วบัดนี้ พอเย้ากลับไปเย้าได้บอกว่า เจ้าปลูกหญ้าไว้เด้อเด้อข่อยสิมาปลูกต้นไม้ใส่เนี่ยเย้าก็มาปลูกต้นไม้ใส่ ได้สองปีละจ้ะต้นแอปเปิลก็ใหญ่ล่ะ สองปี ต้นใหญ่บ้านได้ถ่วมหัวซ้ำจ้ะพี่น้อง อ่ามีหมากแหละเนาะ มันเคี้ยวเนาะค่ะมันเคี้ยว มันเคี้ยวคือคนปลูกค่ะพี่น้อง อันนี้หัน ว่ามัน อันนี้สงสัยจะเป็นถั่วฟักยาวค่ะพี่น้องเนาะ นี่สงสัยจะเป็นถั่วฟักยาวเป็นหมากละจ้ะ แต่มันเคี้ยวคักกันยังว่าเนาะค่ะ <laughs> ถั่ว <coughs> มีน้องกระต่ายพร้อมได้จ้ะ น้องกระต่าย น้องกระต่ายก็เลี้ยงไว้คือกันจ้ะฮ้อนแดดไว้อีหล่า แม่ปิดให้ น้องกระต่าย มะเขือเครือข้างหัว นี่ก็เป็นถั่วจ้ะพี่น้องถั่ว ว่ามันถั่วผู้บ่แมนจ้ะ ถั่วผู้มันคือบ่เป็นหมากถั่วผู้ก็ยังว่า อ่าอันนี้ดอกกระเทียมใหญ่จ้ะพี่น้อง มะเขือเครือ มะเขือเครือ เครือเครือ <coughs> ผักหอมแบงค่ะพี่น้องหอมบัว อันเย้าปลูกเย้าบ่เข้าใจคือกันแต่เป็นหยังมันคือจังเป็นโนนโนนนอนนอจังซี่ <laughs> บ่รู้คือกัน ก็ได้ปลูกไม้ละจ้ะเอาเอา ในผักบุ้งมาวานแล้วก็ ใน ผักหัวละพา แล้วก็ใน อิหยังแหน่บูหลายอย่างอยู่ <laughs> มาวานอยู่จ้ะ นี่จ้ะ พุ่น อันนั้นคือทั้ง หัวหน้าบ้านเนาะมาเบิ่งอันนี้เนาะค่ะต้นบักนาว บักนาวฝรั่งดอกจ้าบ่แม่นนาวไทย ก็สิเอาไปลงดินจ้ะก็สิเอากระถางเพิ่นใส่ต้นมะกรูด เนาะมักพริกก็เป็นหน่วยละจ้ะ พริกปลูกหลายจ้ะเป็นหน่วยแล้วเนาะ นี่จ้ะ เป็นหน่วยละจ้ะพี่น้อง เห็นน้ำบ่จ้ะเป็นหน่วยละนี่ มะขาม ต้นมะขาม มะขามอันคือเพิ่นปงน้ำบ่ทันจ้ะยกเก็บใส่แกงเฮ็ดดู ต้นมะพริกกำลังสิแตกยอดหมักคงมะเขือมะฮุ่งจ้ะมะฮุ่งก็มี บักฮุ่งปลูกใส่บ้านปลูกผักเพิ่นใหญ่แล้วบัดหนาวมาเพิ่นยุบ เย้าหากระถางใส่บ่ได้เย้าก็เลย นี่เนาะ นี่จ้ะของดีเลยจ้ะคือข่าจ้ะ ข่าจ้ะพี่น้องได้กินดอกนึงได้กินนอนึงละจ้ะ นี่จ้ะ ข่า ต้นกระถิน กระถินปลูกหลาย หมักพริก ติดหมากละจ้ะเห็นบ่ นี่จ้ะเป็นหมากละ อันนี้หมักพริกนี่ปลูกไว้เมื่อวานนี่ขมิ้น ขีมินกระชาย ปลูกไว้น้ำกันไปเบิดจ้ะทั้งกระชอกกระชายนี่เห็นบ่ค่ะกระชาย กระชาย ดอกไม้พี่เก๋ยังเอาลงมาหันได้เบิดว่าสิเอาดินใส่อีก นี่จ้ะ เบื้องหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ขิงหัวหน้าบ้าน ของอยู่หน้าบ้านปลูกยากค่ะพี่น้องเพราะว่าหมา น้อยตัวแดงนี่มันมึนจ้ะ หมุนแอบแยบจ้ะแต่ละหม่อง ปลูกบลูเบอรี่ปลูกมะเขือเทศปลูก นี่ก็เป็นองุ่นปลูกหมู่บ้านนี่จ้ะ สังเกตบ่ค่ะว่าดินเปียกๆหดน้ำซุมื้อจ้ะพี่น้อง เย้าไปเก็บเห็ดมาเนี่ยเย้าบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอกค่ะสิมานั่งถอนหญ้าเล่นอยู่ในสวนนี่แหละจ้ะจนฮอดค่ำสองทุ่มพุ่นละจ้ะต้องคอยเขาเมื่อบ้าน นี่เป็นต้นหญ้าตั๊กแตนจ้ะ ดอกไม้ องุ่นจ้ะพี่น้อง องุ่น ดกบ่จ้ะองุ่น กุหลาบหอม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 กุหลาบอันนี้หอมคัก นี่ค่ะ ดอกกุหลาบ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องพุ่นละค่ะพี่น้องป่าเห็ด ป่าเห็ดกันย่างไปทางพุ่นละค่ะเห็นบ่ค่ะป่าเห็ดทางพุ่นทางพุ่นป่าเห็ด นี่จ้ะอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นโรงรถจ้ะพี่น้องเป็นโรงรถเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะคลิปมันยาวโพดยาวโพดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ FC เพิ่นขอมายาวก็เฮ็ดร่วมกันไปเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่าทั้งเปิดกล่องทั้งอีหยังเนาะจ้ะเนาะ จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า